พี่ดีเข้าในตู้นะคะ เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศในตู้ ว้าว เป็นไงบ้างคะ ดูไอน้ำโล่งไหมเบาตัวไหม ก็จะผสมสมุนไพรสำหรับการอาบหลังหกตัวนะคะ โอ้ my god ดูสีน้ำยาค่ะ นี่นะคะ กล้ามเนื้อหลังการบำบัดหลังการนวด นิ่มลงซอฟลง นี่ก็ครั้งแรกในการบำบัดของพี่เขานะคะ ที่ขาบวมๆแล้วก็แบบดำค้ำเนาะไม่มีสีเลือด ปลายนิ้วเท้าก็มีสีเลือดฝากตอนแรกมันจะเหลืองเตอร์ ดูหลังมือนะคะ หลังการบำบัดไหมเนื้อ จากตอนแรกแข็งไปหมดเลย
พิมพ์ที่วายนะครับ
ใช่ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ เนี่ยแล้วก็มาบำบัดฟื้นฟูตัวเองเรื่อยๆ มีบ่าจากตอนแรกคือจับอย่างนี้ไม่มีเลย ไม่ได้นิ่มให้อย่างนี้เลย
ไม่ได้เลย
อีก2-3 วันการคลายตัวดีมากกว่านี้นะ พี่พยายามค่ะขอบคุณมากค่ะ พยายามทานชาที่หนูให้ไปทานทุกวัน
จ้ะ